พระเอกหนุ่มเจมส์ จิรายุสละโสดแล้ว ภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติกกับว่าที่เจ้าสาวโฟมปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้ชื่นชมความรักที่งดงาม หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปีความรักของทั้งสองคน เป็นที่จับตามองของสาธารณชนอย่างมาก โดยเฉพาะความรักที่ดูมั่นคงและหนักแน่นจนกระทั่งถึงวันสำคัญที่เจมส์ จิรายุได้คุกเข่าขอโฟมแต่งงาน สร้างความประทับใจให้กับผู้คนมากมาย และวันนี้เราจะพาไปชมภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติกภายใต้คอนเซปต์ Now Forever ที่ถ่ายทอดความรักของทั้งคู่ได้อย่างงดงาม พร้อมด้วยแหวนเพชรเม็ดใหญ่ที่ น่าสะดุดตาเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่แสดงให้เห็นถึงความรักที่แสนหวาน และมั่นคงของทั้งคู่ก่อนที่เราจะไปชมภาพพรีเวดดิ้งเรามาทำความรู้จักกับความรักของทั้งคู่กันเพิ่มเติม เจมส์ จิรายุและโฟม ความรัก สิบ ปีสู่การแต่งงาน เจมส์ จิรายุและโฟมได้ใช้เวลาศึกษาดูใจกันมานานกว่า สิบ ปีความรักของพวกเขาเริ่มต้น จากความเข้าใจความซื่อสัตย์และการให้เกียรติ ซึ่งกันและกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งคู่ได้ผ่านอุปสรรคและความท้าทายต่างๆร่วมกันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขายิ่งแข็งแกร่งขึ้นและแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆเจมส์เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาคิดที่จะสร้างครอบครัวมาสักระยะหนึ่งแล้วและโฟมก็คือผู้หญิงที่เขาเลือกที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วย การตัดสินใจขอแต่งงานครั้งนี้จึงเป็นการแสดงออกถึงความมั่นคงความรักและความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ ในชีวิตของทั้งสองคนความรักที่ยาวนานกว่าทศวรรษไม่ใช่เรื่องง่ายแต่สำหรับเจมส์และโฟมพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความรักที่แท้จริงนั้นสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้มุมมองงอของชาวเน็ตบางส่วนมองว่าความรักของทั้งคู่เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหนุ่มสาวและแสดงให้เห็นว่าความรักที่มั่นคงยั่งยืนนั้นมีอยู่จริง ภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติกคอนเซ็ปต์ Now Forever ภาพพรีเวดดิ้งของเจมส์และโฟมถูกปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ชมกันแล้ว ภาพถ่ายเหล่านั้นถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามโรแมนติกและแสดงให้เห็นถึงความรักที่ลึกซึ้งของทั้งคู่คอนเซ็ปต์ Now Forever สะท้อนถึงความรักที่ยั่งยืนและความตั้งใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกันไปจนตลอดชีวิตภาพถ่ายแต่ละภาพเต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่นและความรักที่แผ่ซ่านออกมาทำให้ผู้ชมรู้สึกได้ถึงความสุขที่แท้จริงของทั้งคู่แหวนเพชรเม็ดใหญ่ที่โฟมสวมใส่ยิ่งเพิ่มความหรูหราและโรแมนติกให้กับภาพถ่ายมุมมองของชาวเน็ตหลายคนต่างชื่นชมภาพพรีเวดดิ้งชุดนี้และต่างก็รอชมภาพงานแต่งงานอย่างใจจดใจจ่อบางคนถึงกับคาดเดาว่าแต่งแต่งงานของทั้งคู่จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนและจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้ได้ติดตามกันบ้าง ประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจ นอกจากภาพพรีเวดดิ้งที่สวยงามแล้วกระแสข่าวการเตรียมตัวแต่งงานของเจมส์ จิรายุยังสร้างความสนใจให้กับสื่อมวลชนและแฟนคลับเป็นอย่างมากหลายคนต่างตั้งตารอที่จะได้เห็นภาพบรรยากาศในงานแต่งงานและรายละเอียดต่างๆของงานวิวาห์สุดอลังการมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนคาดเดาถึงสถานที่จัดงานทีมงานและรายชื่อแขกผู้มีเกียรติบางคนอถึงกับสร้างภาพจำลองงานแต่งงานขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงความตื่นเต้นและความคาดหวังที่หลายคนมีต่องานแต่งงานของทั้งคู่และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจที่ทำให้กระแสข่าวของเจมส์ จิรายุและ โฟมยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง สรุป การประกาศแต่งงานของเจมส์ จิรายุและโฟมถือเป็นข่าวดีที่สร้างความยินดีให้กับแฟนคลับและผู้คนมากมายภาพพรีเวดดิ้งสุดโรแมนติกและความรักที่ยาวนานกว่า สิบ ปีเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมั่นคงและความรักที่แท้จริงของทั้งคู่งานแต่งงานที่กำลังจะมาถึงคาดว่าจะยิ่งใหญ่และเป็นที่น่าจับตามองอย่างแน่นอน